ยืมมาแค่ฟันหน่อยดิไอ้ข้างหลังเนี่ย
ไม่จิ้มฟันเหี้ยอะไรนั่นมากู
ทำไมเล็กจังเลย
สามคลิปแล้วนะ
พี่ครับโทษนะครับพวกพี่พอจะรู้ไหมครับว่าชเวโกโกไปทางไหนอะครับ
รู้ครับนี่ พี่จะเดินไปเหรอ
อ๋อใช่ครับ
โอ้มันไกลมากเลยนะไอ้น้องมันหลายชั่วโมงเลยนะจากนี้ไปอ่ะ
งานอย่างนี้ได้ไหมครับ ผมฝากของไว้ที่พี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปฉี่แป๊บนึงปวดฉี่มากเลยครับ
ไม่ได้หรอกครับเดี๋ยวผมสองคนก็จะไปยิงนกแล้วอ่ะ
อ๋อ ขอร้องครับพี่เดี๋ยวผมให้ค่าเสียเวลาก็ได้ครับให้100เลยพี่ นะ
ก็ได้ครับแต่ไม่ต้องให้ตังค์หรอกแค่นี้เอง
อย่างนี้ก็ได้แล้วคุณให้พวกผม200 บาทนะเดี๋ยวผมเฝ้าของให้คุณเอง
อ๋อก็ได้ครับงั้นก็ได้ครับ
200 บาทนะรบกวนจ่ายตอนนี้เลยครับ
เฝ้าดีๆนะพี่อ่ะนี่ครับ
ครับผม โหอยู่ดีๆก็ได้เงิน200เว้ยเอ้ยแบ่งกันคนละครึ่งอ่ะ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องหมอโน่แล้วนะคลิปนี้ <laughs> พูดอย่างอื่น
มันก็ไม่พออยู่ดีเดี๋ยวให้เสเลี้ยงนะ
มันก็จะเข้าหมอนวดอีกแล้วโอ้ยเขาให้มาเรื่องอะไรเราจะไม่เอาวะโอ้โหไปคิดเล็กคิดน้อยเลย
โทษนะคะ หินนี้ขายหรือเปล่าคะ
ฮะ ของแบบนี้มีคนซื้อด้วยเหรอครับมันขายได้ด้วยเหรอ
งั้นเดี๋ยวฉันขอเช็คดูแป๊บนะคะ หูนี่มันหินหยกชั้นดีเลยนะคะเนี่ยขายให้ฉันเถอะ
อ๋อไม่ได้หรอกครับหินก้อนนี้ไม่ใช่ของเราสองคนหรอกมีคนมาฝากไว้นะครับ
ขายให้ฉันเถอะนะ
แล้วมันขายได้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ฉันให้100,000
ฮะ100,000เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
แน่สิ
เฮ้ย
เอางี้ก็ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวฉันฝากนามบัตรให้พวกคุณก่อนนะคะ ฉันน่ะไม่ชอบบังคับคนถ้าพวกคุณตัดสินใจได้เมื่อไหร่ก็โทรมาค่ะ
รับซื้อหยก
อย่างนี้ก็ได้ครับเอางี้เดี๋ยวคุณมัดจำไว้กับพวกผมก่อน 2,000 แล้วถ้าผมอยากได้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมโทรหาคุณเองโอเคไหม
ได้ค่ะงั้นมัดจำ2,000เนาะ นี่ค่ะตัดสินใจได้เมื่อไหร่ก็โทรมานะคะ ฉันให้ราคา100,000
ได้เลยครับ เดี๋ยวตัดสินใจได้เมื่อไหร่แล้วผมโทรไปนะครับ
โอเคค่ะฉันจะรอนะ
ครับ โอ้ย มันให้มัดจำมันตั้ง 2,000 เลยนุ้ย สงสัยเขาน่าจะอยากได้จริงๆว่ะ
มันจะดีหรือว่าเบน
ไม่ได้อยากได้หินนะอยากได้กู
มันจะดีหรือว่านี่ไม่ใช่ของเราด้วย
โอ้มันไม่มีอะไรดีหรือไม่ดีหรอกเว้ยมันอยู่ที่ว่ามึงจะทำหรือไม่ทำแค่นั้นเองชีวิตเราอะ
ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยเฝ้าให้
เดี๋ยวครับพี่
ครับ
พี่จะเอาก้อนหินนี้ไปไหนเหรอครับ
อ๋อว่าจะเอาไปขายที่ชเวโกโกครับพี่
เฮ้ยโอ้มันไกลมากเลยนะพี่ไม่ต้องไปไกลหรอกพี่ขายให้พวกผมดีกว่า นะขายให้พวกผมก็ได้
ก้อนนี้แพงมากนะครับหน้าตาอย่างนี้น่าจะไม่มีปัญญาซื้อหรอกครับผมว่า
เท่าไหร่ พี่ขายยังไงอะ
ก้อนนี้อย่างต่ำๆก็ เขาตีมาประมาณ 80,000 นะครับอย่างต่ำสุดละ
80,000
ครับ
เฮ้ย 80,000 ลบ 100,000 เท่ากับว่าเรายังมีกำไรอีก 20,000 เลยนุ้ย
ขาย 80,000 จริงเหรอครับ
ใช่ครับก็ละ 80,000 ครับ
ลดให้หน่อยได้ไหม
โอ้
50,000 50,000 50,000ได้ไหม
สุดๆ 80,000 นี่คือผมจะไม่ขายด้วยซ้ำนะครับมีคน
50,000นะพี่50,000ได้ปะ
อ๋อไม่ไหวครับถ้า 50,000 ไม่ไหวครับผมไม่ขายครับ
หน่อยดิมึงอย่าลดเยอะ
ไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวรถชนนะแป๊บนึง
อ๋อ
ใจเย็น
เพิ่มให้เขาหน่อย
ฮะอะไรนะ
เพิ่มอีกหน่อย
65,000ได้ไหมล่ะฮะพี่65,000คนกันเองนะคนเราโอ้คนไทย
15,000
หรือเปล่าช่วยกันหน่อยสิคนเราปะโถเว้ย
65,000
เนี่ยถ้าพี่ขนไปนู่นเนี่ยโดนปล้นมันก็ไม่คุ้มนะ
เออว่ะ
มันโอ้ข้ามเขาข้ามทะเลข้ามภูเขานะต้องข้ามฝ่าไปฮะอะไรนะสวีดากงด้วยนะปะโถเฮ้ยมันหลายต่อขายให้ผมดีกว่าอ่ะ
อยากได้จริงๆเหรอเนี่ยเอาถามจริง
ครับอยากได้จริงๆครับ65,000นะพี่นะเฮ้ย โอเคไหม
ได้ 65,000ก็ได้
โอ้ยขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณมากเฮ้ยไอ้ป๊อป มึงมีสัก 35,000ไหมวะเดี๋ยวกูยืมก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดเราขายได้แล้วก็เดี๋ยวกูแบ่งกำไรให้มึงเลย 50% มึงเอามาก่อน 35,000กูมีอยู่แค่ 30,000เร็ว
มึงแบ่งให้กู 50% จริงนะเว้ย
กูจะ
จะไปขายอะไรยังไงแบ่งอะไรครับ
อ๋อเปล่าครับเปล่า พวกผมคุยกันเองไม่ได้มาขายอะไรบ้าบอคอหอยอะ
อ๋อ อ๋อ
อะไร
35,000ดิ
35,000พอดีเลยโอเคโอเคนะ โอเคครับพี่อันนี้ทั้งหมด 65,000ถ้วนครับลองนับดูได้ถ้าไม่เชื่อนะโอเคโอเคนะพี่เนาะ
ยังไม่ได้นับเลย
โอเค
นี่ 10,000โอเคขอบคุณมากนะน้องนะ
ครับผมไว้เจอกันครับ
เดี๋ยวถ้ามีพี่มาขายได้ไหมมาขายอีกได้ไหม
ก็เรื่อยๆนะก็
อ๋อโอ
ได้
เค
ครับ
thank you thank you
ครับผม
มองทำอะไรล่ะโทรหาเขาดิ
เฮ้ยได้แป๊บนึง
เชี่ยเอ้ย้
โอ
แม่ง โชคของเราแท้
เอ๊ะ ปกติจอมันดำนะมันกดไม่ออกดิ
ๆลองดูข้างบนดิ
ฮะ เอ้ยไม่ได้วะ
ทางนี้
อ๋อโอ้โห ตื่นเต้วไงมันตื่นเต้ว
ไม่มีเลขหมายที่ท่านเรียก กรุณาตรวจสอบวิธีการเรียกใหม่อีกครั้งค่ะ
ฮะ
เสียงไม่ เหมือนคนเมื่อกี้นี่หว่า
Sorry, the number you've dialed does not exist.
หมายเลข ไม่ใช่หมายเลขที่ท่านเรียกยังไม่เปิดใช้บริการมาพูดอย่างเงี้ย
เอ้ยมึงโทรใหม่ดิโทรใหม่ดิ เบอร์ดีๆดิ
ไม่มีเลขหมายที่ท่านเรียก กรุณาตรวจสอบวิธีการเรียกใหม่อีกครั้งค่ะ
Sorry, you number you call is not available now เนี่ยมาพูดอย่างเงี้ย เฮ้ย
งั้นก็แปลว่า
หรือว่าเราจะโดนมันหลอกแล้ววะไอ้ป๊อป
มันโถเอ้ยไอ้เบน
เฮ้ย
มึงนี่นะกูนึกว่ามึงฉลาดสุดท้ายมึงก็โง่เหมือนเดิมมึงรู้ไหมเงินนั่นน่ะกูเอาวัวไปขายมานะเว้ยวัวที่กูรักที่สุดอะแม่งเอ้ยกูโดนเมียด่าชิบหายเลย เฮ้ยกูขายวัวมาลงทุนกับควายแท้ๆเลย
มึงยังดีที่ยังมีเมียให้ด่า กูเนี่ยแหละ มึงอยากรู้ไหมมันคือเงินอะไรของกู
เงินอะไร
มันคือเงินทั้งหมดทั้งชีวิตที่กูมีมึงรู้ไหมเงินทั้งหมดที่ชีวิตที่กูหามากูจะเอาไปแต่งเมีย หมดแล้วหมดกันชีวิตกู
สมควรแล้วล่ะมึงไม่ต้องแต่งเมียแล้วมึงก็กับหินนี่ไป